อันนี้เป็นราคาถูกของจีนครับ ยี่ห้อ อ่า ผมอ่านว่า aneng แล้วกันนะครับผม ของมันตอนนี้คือก็ซื้อมาใช้งานได้ไม่นานนะครับ ยังไม่ถึงปี ก็ใช้งานไม่หนักหรอกครับ ปัญหาของมันตอนนี้ก็คือ วัดย่านคลิปแอมป์ ตัวเลขมันจะวิ่ง อันนี้มันนิ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นอีก มันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ตัวเลขมันจะวิ่งครับ บางทีมันก็ได้ บางทีมันก็ไม่ได้ ย่าน ยี่สิบ แอมป์นะครับ ชอบรวน ลองดูว่าจะแก้ปัญหาได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะลองรื้อลองดู ว่าเป็นที่ตรงไหน ดูโดยเบื้องต้นก่อนนะครับว่า สภาพการประกอบของตัว ของมันนี่เป็นยังไง หรือว่าเป็นที่ชิ้นส่วน เอ่อ ในส่วนของอะไหล่ในวงจรมันเสียหาย หรือเป็นเพราะว่าการประกอบไม่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรื้อดูแล้วก็มาดูกันนะครับว่า มันใช่หรือไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากวิธีง่ายๆก่อนนะครับ จะลองทำความสะอาดมันดูก่อน จะใช้ยางลบทำความสะอาดลองดูก่อนครับ ก็เป็นที่ ตัวขั้วมันสกปรก ตัวซี่กด ย่านของ มิเตอร์ก็มีความเป็นสปริงดีอยู่นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ ก็ย่านที่ชอบเป็นบ่อยๆคือวัดกระแส ยี่สิบ แอมป์นี่แหละ อืม นิ่งนะ อ่ะ นิ่งนะครับ เบื้องต้น สันนิษฐานว่า หนึ่ง คือขั้วสกปรกนะครับ สอง ก็คือหน้าจอ ขั้วของหน้าจอนะครับ อาจจะกดไม่สนิทกับแป้นบอร์ดนะครับผม หรืออาจจะมีการหลุดหลุดนิดๆหน่อยๆหรือสกปรกนั่นแหละครับผม อาจเป็นไปได้ในสองส่วนนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองเสียบ เสียบขั้วตัวนี้เข้าไปนะครับ อาจจะมีผลทำให้ อ่า แป้นหน้าจอเนี่ย ไม่สนิทกับบอร์ดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อ่า ตั้งแต่ซื้อมาก็เสียบตัวนี้คาไว้ตลอดนะครับ อาจจะมีผลทำให้มันไม่แน่นได้นะครับ ลองดูก่อน กดเข้าไปแล้ว ปิดเปิดใหม่ อีกทีหนึ่ง อืม ได้ เดี๋ยวลองไปวัดงานจริงนะครับ เอ่อ ถ้ามัน วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ย ปัญหามันคือเวลาเราใช้งานจริงนะครับ มันก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวทดสอบ นี้ก่อน อ่า พอดี กำลังทดสอบตู้เย็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ลองวัดจริงดูดิ อ่า ได้นะครับ นิ่งแล้ว เดี๋ยวปิดแล้วเปิดใหม่ลองดู กดปุ่มโฮลองดูนะครับ อ่า กดปุ่มโฮ ปุ่มโฮแล้วก็ กดออก อ่ะ หาย อ่ะ ใช้ได้แล้วครับผม อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคาไม่เกินสามร้อยบาทแล้วครับผม เอ่อ อยู่ราวๆนั้นแหละครับ สองร้อยปลายๆนะครับผม รวมค่าจัดส่งแล้วก็ไม่เกินสามร้อยนะครับ เท่าที่จำได้ ตามนี้นะครับผม แบ่งปันกันไปครับผม เผื่ออาจจะเป็นประโยชน์ กับใครที่เจอปัญหาเหมือนผมอยู่นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม